พี่ยูโนเดี๋ยวจะไปหาที่ญี่ปุ่นนะอยากไปดูจังเลยอ่ะ ดงบา อืม เธอดูนี่
นี่กิจกรรมดีๆของ Heartbeat
เฮ้ยอะไรหรอ
เพียงแค่เราส่งฉลากซอง Heartbeat ไซส์ใดยี่ห้ออะไร รุ่นอะไรก็ได้ ส่งมาที่ปนสี่สิบเก้าปนจหลักสี่กรุงเทพมหานครหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์
เฮ้ยแค่นี้เหรอ
ใช่แค่นี้ก็ได้ลุ้นไปดูดงบังญี่ปุ่นแล้วแหละ
ไปดู ไปเราไปทำกันเถอะ ไปหาไป เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ เริ่ม ดูปากน้องต่อยนะคะ ฮาร์ทบีทกรี๊ดดงบังสนามเจแปนอ้าว อีกรอบนะคะ
จงบัง สนั่นเจแปน
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาดาม ขอเสนอคำว่า ฟรี คำว่า ฟรี หมายถึงไม่ต้องจ่ายเลยสักบาท <laughs> ไป
Heartbeat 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 บังสนามเจแปน no บังสนามเจแปนอ้าวบัง อ้าว Heartbeat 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 ดงบังสนามเจแปน no บังสนามเจแปน ดงบัง ฮ่า หิวจังเลย กินฮาร์ทบีทดีกว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแกะเอา นี่ไง ฮาร์ทบีทที่น้องต่อยเลือก อร่อย หวาน กรอบ นุ่ม มาก ๆ เลย ฉันมารอฮาร์ทบีทที่นั่งร้านทุกวันเลยนะ นี่ไงฮาร์ทบีท ฮาร์ทบีทที่น้องทศเลือกน้องต่อยเลือกนะคะ
Baby catch me, catch me, catch me girl tonight. 떠나버리기 전에 나를 잡고 맞고 울고 때리고 이유를 말해줬다면.
เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ สัตว์ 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 สัตว์